อ่ะคือมันมีเครนคันหนึ่งครับท่านผู้ชมครับมันมีเครนอยู่คันหนึ่งที่เราเคยไปดึงใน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  map ที่เราซื้ออ่ะอ่า แต่ก็ไม่ได้เป็นเล่นเลยครับผม โอเคมันมีอยู่คันหนึ่งนะเดี๋ยวเออลองเปิดดูดินะครับผมก็ อ่าอืมโอ้โห โอ้โห นี่คืออะไรครับเนี่ยนี่คืออะไรครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยรถคว่ำกันเต็มเลย ความกันเต็มเลยท่านผู้ชม เอ้ยเอ้ยมีเคเจ็ดร้อยตรงนี้ด้วยเหรอ ฮะ มีเคเจ็ดร้อยตรงนี้ด้วยท่านผู้ชม เคเจ็ดร้อยหกคูณหกเฮ้ยผมไม่รู้เลยว่าว่าน่าเออว่าบัว มีเคเจ็ดร้อยตรงนี้ด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยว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 ไปดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเพิ่งรู้เนี่ยผมเพิ่งเห็นชื่อมันเนี่ย เออว่ะ เฮ้ยน่าน่าไปดูน่าไปดูเนี่ยไม่ไกลจากเราเลยนะโอเคครับเดี๋ยววันนี้มีเครนหนึ่งคันนะท่านผู้ชมครับที่ อ่าผม เจอนะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันอยู่ไหนนะอ่าเดี๋ยวดู มันเป็นเครนที่สวยมากๆนะครับ เป็นรถที่สวยมากๆซึ่ง มันมีทั้งในเกมแล้วก็มอดนะครับผม อ่าคือเคเจ็ดร้อยคันเมื่อกี้อ่ะมันอยู่ใน map เลยนะมันอยู่ในตัว map เลยนะ มันอยู่ในตัว map ตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเราเราเราไม่เจอ เฮ้ยแล้วรถเครนคันนั้นมันอยู่ไหนวะ โอ้เทียตาลายชิบหายเลย <laughs> ทำไมมันตาลายอย่างนี้เนี่ย เอาเดี๋ยวผมหาก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะมันเป็นรถแบบไหนวะก็ลืมไปแล้วดิ ไม่แม่ถ้าเห็นผ่านๆตามันก็คุ้นอยู่หรอก โอ้โหไม่คุ้นเลยเฮ้ยอ๋อคันนี้นี่หว่าอ๋อทำไมมันไม่ปลดล็อกอ่ะ ทำไมอ่ะ คันนี้นะครับคันนี้คันนี้คันนี้ มันไม่ปลดล็อกเลยเหรอ แล้ววันนี้แล้ววันนี้จะเล่นคันไหนดีวะเนี่ย <laughs> มันยังไม่ปลดล็อกเลยท่านผู้ชมแล้วจะเล่นยังไงวะเนี่ยโอ้ แม่โอเคเดี๋ยวหารถเล่นก่อนตัดอ่ะโอเครู้แล้วว่าเล่นรถอะไรเล่นรถทหารเลยนะครับผม ก็มันจะมีรถทหารพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นแบบว่า กลยุทธ์ทางทหารเลยนะอันนี้นะทหารจริงๆเลยนะ ก็จะมีคันนี้นะครับสามคันนะท่านผู้ชมสามคันนะครับนี่ อันนี้จะเป็นแบบว่าหน้าตรงนะครับโอ้นี่แบบดุจังวะ โอ้ดูที่นั่งดิ เฮ้ยโคตรโหดอ่ะเฮ้ย โหดเกินโหดเกิน อันนี้ก็จะแบบหลายที่นั่งมากๆนะครับผม เฮ้ยลองลองลองจัดมาดูดิ อุ้ยรถทหารว่ะลองจัดมาดูสักคันดิมา อ่ะเดี๋ยวดูกันแต่งนะครับผม อุ้ยแต่งได้เยอะมาก อ่ะเกียร์นี่โชคนะครับผมเราไม่ได้บรรทุกหนักอะไรมากมายนะครับ อันนี้เป็นล้อโอ้โหยางโอ้โหแต่งได้น้อยมาก โอ้โหนี่แต่งไม่ได้เลยสลิง diff lock อ่า diff lock ฟรีโอเค อันนี้เป็นแบบว่า หม้อหม้อกองใช่ไหม อ๋อนี่เป็นหัวลากนะครับผม เฮ้ยมีแต่ด้วยท่านผู้ชม เอาแล้วผมเลือกเป็นข้างบนแล้วล็อกปั๊บเลยอ่ะ อ๋อไม่ใช่แต่นี่มา โอ้ยหนวดโอ้มีหนวดอืม อ่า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  อ๋อ อ่าอ่าว่าไปอันนี้คืออะไรอ่ะวิท่อควัน สุดยอดไปเลยแล้วทำไมเราเลือกปุ๊บมันล็อกปั๊บเลยวะ สีทหารนะครับท่านผู้ชมทหารต้องเป็นสีเขียวอู้มันเป็นลายทหารเลยนี่ว่า มีลายทหารสีชมพูเปล่าอื เออโหดูดูโหดูสีดิ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาแบบสีทหาร อ่า นี่ไงนี่ไงนี่ไงสีทหารนี่ไง เออนี่นี่เอาสีนี้เอาสีนี้เออ มีสีอื่นด้วยนะท่านผู้ชม ดึงดึงอะไรวะนะ ไม่เอาสีนี้แหละเนาะสวยละ อันนี้คือจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถนะครับผม ไม่มีเด็กนั่งดงนั่งดิ้งเลยเหรออือฮึ วันนี้ นี่มันตุ๊กตาชิบหายเลยว่ะ บ้าบอมากๆเลยอะ อะ โอเคครับอันนี้คือรถทหารแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหมืดเติบ มืดเติบเลยมืดเติบเลยเดี๋ยวข้ามเวลาก่อนแล้วกันนะครับผมปั๊บนี่ กดตัวทีนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห อันนี้มอดแท้นะท่านผู้ชม โอ้โหเฮ้ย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 เอาเรื่องว่ะ คือตอนนี้เรามีภารกิจนะครับท่านผู้ชมอ่าที่จะต้องไป ที่เรายังทำไม่เสร็จอ่าโอเคเดี๋ยวผมไปใส่หัวอ่าไปผมไปใส่โรเบตก่อนแล้วกันอ้าว แล้วไอ้นี่มาไม่เห็นอ้าว แล้วไอ้ตัวลากอ่ะเฮ้ย ตัวต่อพ่วงอ่ะเอ้า อะไรตัวต่อพ่วงไม่มีบ้าแล้วบอกมาเนี่ยเฮ้ย ตัวต่อพ่วงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวดิอะไรวะเนี่ย เออเอามา เออ ไปกันทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเอาโลหางโรเบตกันเนาะ เดี๋ยวเราพาไป ไอไอไอนี่กันอันนี้คือภารกิจอะไรวะน่ะ โอ้หนักใช้ได้เลยนะยุดูดิดินยุบเลยอ่ะ นี่คือแบบว่าเป็นรถทางทหารเลยนะครับท่านผู้ชมดูที่นั่งเลย โอ้โห ที่นั่งอย่างเยอะอะเนาะ เป็นรถเกียร์หรือว่าเป็นเกียร์ออโต้วะ โอ้โหเกียร์ห้า speed นะครับ เดี๋ยวเอาหางโรเบตก่อน อุ้ยเสียงโคตรดี เสียงโคตรดีอ่ะเฮ้ย ไปต่อโรเบตก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมชนต้นไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคนไอเดี๋ยวผู้บังคับบัญชาก็ด่าหรอกไอ้บ้าเอ้ย ใจเย็นๆถอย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  อ๋อในกระจกมันมองไม่เห็นกรอบสีเหลืองว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาโรเบตก่อนแล้วกันนะ อ่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่แต่อันนี้ก็ใช่อยู่ อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่อันนี้ก็ใช่อยู่เอ้ยนี่นี่นี่อันนี้ทางทหารเลยเนี่ย อันนี้ทางทหารเลยจัดมาเลยเดี๋ยวดูดีว่ามีอันอื่นอีกไหม ฮะ อ้าวเฮ้ยโอ้แล้วเลือกแล้วเลือกเลยเหรอ อ๋อ อันนี้ทางทหารแหละเป็นโรเบตทางทหารแหละเอาไปเลยสีเข้ากันดีนะครับผม โอเคนี่คือรถทางทหารครับเปิด ตู้ <laughs> โอ้โหนี่มันสุดยอดชะมัดเลยครับ อุ้ยเราเราจะเลี้ยวไปไหนอ่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องลงน้ำครับผม ไปรถทหารต้องลงน้ำแล้วกันนะผู้ชมครับ รถทหารนะครับตอนแรกเราเปิดตัวรถทหารคันนั้นไปแล้วนะครับผมคันที่แบบว่ามีหลายๆรถแต่ยังเปิดไม่หมดนะ แต่ยังเปิดไม่หมดครับผม โอ้โหมีผู้บังคับบัญชานั่งอยู่นะครับ โอ้แต่เขาไม่มานั่งหรอก เอาเฮ้ยอ๋อ เป็นแบบว่าเป็นลูกน้องลูกน้องเป็นสี่ประตูด้วยนะท่านผู้ชมไม่ใช่สองประตูนะ เป็นสี่ประตูนะครับ มาแบบว่านั่งไปด้วยกันหลายๆคนน่าจะมันดีเนาะ เออสี่ประตูนะครับกี่ที่นั่งวะสาม เอ่อสี่ แปดเหรอแปดหรือเก้าที่นั่งวะข้างหลังกี่ที่นั่งข้างหลังสามเหรอเออข้างหลังสี่เหรอ ข้างหลังห้านะครับผมห้าเป็นโอ้โหเป็นเก้าที่นั่งนะครับ ที่เอ้ยแปดดิไม่นับคนขับ อ่าก็ไปเรื่อยๆครับผม แต่แต่แต่ไม่ได้แรงนะเพราะว่าล้อเขาออกแบบมาไม่ได้แบบว่าแรงแรงไม่ให้แบบว่า ล้อเขาไม่ได้แบบว่าวิ่งในน้ำอ่ะท่านผู้ชม แต่มันก็วิ่งได้คือช่วงนี้น้ำท่วมครับเดี๋ยวเราต้องมันมีภารกิจต้องให้ทหารไปช่วยนะครับท่านผู้ชมต้องมีรถทหารทหารนิดนึงอือ เฮ้ย เฮ้ยลูกน้องลูกน้องเห็นอะไรไหมเนี่ยรถมันติด ลง <laughs> ลงไปเข็น ตายเดี๋ยวลงไปเข็นก็ตายดิโอ้โหแม่งหนักขนาดเอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่มีที่เกาะด้วย ชิบหายแล้วไม่มีที่เกาะด้วย ชิบหายแล้วท่านผู้ชมชิบหายแล้ว ข้างหลังเกาะได้ปะข้างหลังข้างหลัง ขอบคุณพระเจ้ามีโอกาสจะเนรคุณอืด อืดโอ้โห เชียร์เราทหาร ทหาร ทหาร รถจมครับทหาร ทหารรถจมแล้วอุ้ยชิบหายแล้วอันนี้ก่อได้ปะเนี่ยอันนี้ก็ก่อได้นี่หว่าทำไมผมไม่ก่อวะ เออช่วยหน่อยครับสนับสนุนหน่อยนะครับแค่แค่ล้อข้างหน้ามันขึ้นได้มันก็ถือว่าขึ้นแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยอันนี้มันดึงไม่ขึ้นเลยอ่ะมันดึงไม่มาเหมือนมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะ อ๋อมันติด อ๋อมันติดต้นนี้นี่นี่มันติดต้นนี้นี่ต้นตรงกลางนี่ มันติดต้นนี้โอ้โห ผมก็ว่าอยู่ หืมอืดชิบหายเลย โอ้แล้วเรามาผิดทางซะด้วยเนาะ โอ้โหซวยว่ะ เราซวยว่ะท่านผู้ชม มีรถใกล้ๆแถวๆนี้บ้างวะมีรถดึงใกล้ๆแถวนี้ปะ มีรถอะไรที่สามารถดึงได้ปะแถวๆเนี้ยโอ้โหไม่มีเลยว่ะชิบหายแล้วว่ะ แล้วมันมัน เอางี้เดี๋ยวผมดึงออกไปก่อน โอ้โหมันมันไม่ถึงเลยว่ะท่านผู้ชมเอ้ย ดึงออกไปก่อนดึงออกไปก่อนไอ้นี่อันตรายนะครับ โอ้โหอะไรวะ คือมันมีอ่า มันมีรถดัมอยู่คันหนึ่งนะครับทุกคนตรงนี้นะครับ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ไม่มีที่ให้ก่อเลย ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยอืดโอ้โห ชิบหายแล้วท่านผู้ชมไม่มีที่ให้ก่อเลยเนี่ย โอ้นี่นี่นี่มีอยู่มีอยู่มีอยู่ ขอบคุณครับมีโอกาสจะเนรคุณ <laughs> อืดขอบคุณครับ นี่เรียกว่ามีโอกาสจะเนรคุณเลยนะครับ โอ้คือรถแบบว่ารถทหารคันนี้แม่งแบบว่า ผมมองว่าแบบกากมากเลยนะ โอ้โหไอ้นี่ อะไรลงรถมานิดเดียวก็จมซะแล้ว อะไรวะเนี่ย ขออนุญาตดึง โอ้ขาดแล้วเหรอ เดี๋ยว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 ขอโทษครับพี่ผมไม่เนรคุณแล้วครับพี่ ขอโทษครับ โอ้โหรถไอ้รถดำคันนี้ลงมานิดเดียวก็ติดแล้วอ่ะท่านผู้ชม ผมงงจัดเลยอ่ะ อ่ะ อ๋อมีล้อหน้าวิ่งด้วย อ๋อโอเคโอเค เกียร์สองแล้วเว้ย เดี๋ยวผมจะเอาไปดึงนะครับไม่รู้ว่าจะดึงได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห รถดำมันก็วิ่งยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหรถดำก็วิ่งยากเหมือนกันว่ะ อืมไปครับทุกคนครับไปครับ ไปครับไปครับ เราอย่าเราเป็นรถดำเราอย่าไปวิ่งติดคลองนะให้วิ่งเฉียดฝั่งไว้นะครับผม ผมจะมาดึงรถคันนี้นะครับผม อืม เดี๋ยวหาที่กลับลงกับรถก่อน ไม่รู้จะดึงได้หรือเปล่านะเนี่ย รถคันก็ไม่ค่อยใหญ่ซะด้วย ดึงเบรกมือไว้นะครับผมแล้วก็ เอ่ออันนี้ สามสองหนึ่ง ดึงดึงแบบว่าดึงเปล่าๆดึงดิบๆก่อนนะครับท่านผู้ชม อ่าไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ไม่ขึ้นเลยเหรอเฮ้ย มันไม่ขึ้นเลยเหรอ ดึงดึงเปล่าๆคือดึงดึงดิบๆก่อนอะ ถ้าดึงดิบๆแล้วไม่ขึ้นก็หาวิธีอื่นนะครับผม เราอย่าเพิ่งไปหาวิธีที่มันอ่า ที่มันแบบว่ามันมันโหดเกินนะครับ หาวิธีแบบว่าเอาเปล่าๆดึงดิบๆก่อนเลยตามจริงเขาต้องดึงเดินหน้านะแต่ว่าผมดึง ถอยหลังครับสามสองหนึ่งเออ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเดี๋ยว อืด โอ้ย เอางี้เดี๋ยวเราผมกลับรถก่อน เพราะวันนี้น้ำมันจะหมดไหมเนี่ยเหลือเยอะอยู่เฮ้ยทำไมโคลนมันจืดอย่างงี้วะอ๋อ น่าจะโหลดไม่ทันนะครับผม โอ้โหผมไม่ได้ไปไหนเลยครับวันนี้ครับรถไม่แรงครับผม เอางี้ไหม เดี๋ยวผมเอ่อถอดพ่วงออกก่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวผม น่าจะผมน่าจะถอด ถอดพ่วงออกก่อน อ่าถอดพ่วงออกน่าจะขึ้นได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดึงดึงโรเบตกันทีหลัง อ่าดึงมาดึงมาดึงมาเลย โอเคดึงมาเลย โอ้น่าจะทำอย่างนี้ตั้งก็แล้วเนาะโอ้ยบ้าเอ้ย แล้วไปเล่นอะไรอยู่ตั้งนานนะ โอ้โหแล้วไปเล่นอะไรเนี่ยพี่โอ้โหอ๋อแล้วไปติดอะไรอีกเนี่ย แล้วไปเล่นอะไรอยู่ตั้งนานนะบ้าเอ้ย เขาทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องเนี่ย โอ้โหไป อะไรครับเนี่ย แล้วไปเล่นอะไรอยู่ตั้งนานโอ้โหไป โอ้โห ขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวดับเครื่องลูกพี่ก่อน เฮ้ยเอากดผิด ไปแล้วก็เดินทางกันต่อครับผม อือค่อนข้างที่จะหล่มใช้ได้เลยนะนะครับท่านผู้ชมครับ รถทหารครับผม ไปครับ ค่อยๆเดินทางไปครับรู้สึกว่าดินจะเริ่มแข็งแล้วแหละ ไปครับท่านผู้ชมครับไปครับผมมันมีทางเปล่ามีอยู่นะแต่เราไม่วิ่งตามทางแล้ว <laughs> ไปครับเดินทางครับผม นี่คือนี่แหละด้วยความที่เป็นรถทหารวิ่งทางไหนก็ได้ครับผม <laughs> วิ่งทางยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าเอ๊ะล้อของเราเนี่ยมันก็แบบว่าไม่ได้เหมาะกับการวิ่งทางยังไงก็ได้นะ เออเหมาะกับทางที่แบบว่ามีพื้นที่เรียบๆนิดนึงนะครับผม โอ้โหแล้วทางนี้ ลงเนินชวบ โอ้โหมีหนืดเล็กน้อย ตอนนี้ใส่เกียร์ห้านะครับวิ่ง เมื่อกี้เป็นใส่รถเกียร์เอ็นเลยว่า อันนี้น่าจะเป็นเกียร์ออโต้อ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยโหลมโอ้โห ไหลลงไปเลยโหลมจัด โอ้โหดูดูมันถลายลงไปเองเนี่ย มันลื่นลงไปเลยอ่ะ ไปครับผมไปครับไปครับ โรเบตครับโรเบตนี่ ลากหางโรเบตมานะครับท่านผู้ชมครับ โอเคเนี่ยตรงนี้ผมชอบตกนะครับผมแล้วลึกมากด้วยนะข้างล่างเนี่ย ลึกจัดๆเลยนะ นั่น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 ลื่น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  อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยล้อหลังทำไมมันแปลกๆวะนะท่านผู้ชม ล้อโรเบตอ่ะคุณดูคุณดูดูดินั่นอ่ะ เออเฮ้ยแปลกๆเนาะ โอ้มันมีล้อตรงกลางด้วย เออเฮ้ยดีว่ะ ดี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 อันนี้ก็ดี ดีจริงๆโอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับวิดีโอนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว วิดีโอหน้ามาดูกันต่อว่ารถทหารของเราจะไปไหนนะครับผมนะก็น่าจะไปช่วยประชาชนแหละนะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับเย้โอ้โหรถทหารสุดยอด